FC
เขา FC เขาจะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่
ถูกไม่ถูกก็ไม่ว่ากัน
จะไม่ว่ากัน ให้เป็นแนวทางกับฟันจริงๆเนี่ยไม่รู้ว่าทำอะไรตอนนั้นก็มองเห็นตาเขากำลังไปนอนกับยะหลานเนาะ
ฝัน จ้า
ไปนอนในห้องหลานนะว่าทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเขาก็เอาผ้าขาวม้ามานุ่ง กับนี่ก็เอามือไปผลักเขาล้มก็เหยียบเขาทั้งสองเหยียบเขาเลยเขาก็ยอมแล้วยอม
ชมนะครับสวัสดีทุกท่านวันนี้ตามโค้งสุดท้ายคุณยายสุพรรณ คุณยายสุพรรณอยู่บ้านจบกตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์คุณยายสุพรรณ ศิษย์เอกหลวงปู่สวงนะครับเคยหลวงปู่สวงเคยมาที่นี่ด้วยแล้วก็เคยโยนเลขสูตรคำนวณให้นะครับ คุณยายสุพรรณนะครับเป็นคนที่น่ารักนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสไปดูว่าคุณยายได้เลขฝันโค้งสุดท้ายหรือยังนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูกันครับพันก็ทำอะไรเนาะคุณยาย เว้ยสวัสดีครับคุณยายทำอะไรเนี่ย
จ้าสวัสดีจ้า
ฮะ
กำลังเสริมสวยจ้า
สวัสดีจ้า เอา คุณยายไปเรียนเป็นช่างเสริมสวยแล้วมันเนี่ย โอ้
จะได้ไว้
เอ้ ยไม่เป็นไรเรากำลังเสริมสวยอยู่เนี่ย
ใส่ถุงมือก็ไม่ใส่เลย
ถุงมือไม่ต้องใส่หรอก โอ้ย
หมดแล้วนี่
ปาโถคุณยายก็ยอมเหมือนกันมั้เนี่ย
ยอมแล้วนี่
ยอมแล้ว
ยอมแพ้แล้ว
มันลือ
ยอมแพ้ ยอมแพ้มันคัน
<laughs> ยอมผม ยอม
มันคัน
คุณยายนี่ต้องยอมผมนะ
ผมงอก เนี่ย
อะไรคุณยายนะโอ้ยนะครับมาตามโค้งสุดท้ายเนาะคุณยายเนาะ โอ้ยเนาะ
ของสุดท้ายก็ฟันแปลกๆแต่ตานี่เฮ้ยเห็นแต่ตาเอ้ย
ไม่ ฟั นเห็นตาอีกแล้ว
ตาเขาข่มขืนหลานเขา
ฝันน่ะ
จ้า
ฝันว่าตาข่มขืนหลาน
ทีนี้เขาจะข่มขืนว่าไปทำอะไรเขาว่าไม่ได้ทำอะไรทีนี้เขาก็ลุกขึ้นเขาก็นุ่งผ้าขาวม้า แล้วก็ ทีนี้ยายไปผลักเขาล้มแล้วก็เอาขาเหยียบคอ
เอาขาเหยียบคอ
จ้าเอาขาเหยียบคอเขาว่า ไปทำอะไรทำทำไมหลานมันตายแล้ววะเขาว่ายังไม่ตายมันไม่เข้าหรอกเขาว่า มันเล็กๆเขาว่าโอ้ยว่า คอยก็ผลักเขาก็ล้มแล้วก็เหยียบคอเขาไว้ เขาก็ยอมแล้วยอมแล้ว ทำก็ไม่เข้าหรอกเขาว่า ยายได้เหยียบก็ยอมแล้วยอมแล้วเขาว่า
ยอมยายแล้ว
มัน จะยอมยายแล้ว
ยายต้องมายอมผม เอ้ยหนอยอม
ยายก็ยอมผมนี่มันคันผมงอก
ยายแล้ว โย
ก็เลยยอม
คนดินะ
อ๋อ คุณยาย
คนดิเอสะ
คุณตายอมยาย
คุณตายอมยาย
เอ
แต่ยายไม่ยอมตายายยอมผม
สะโมหรือเอสะโม เนี่ยเอสะ
เออ
kita ใส่หนึ่งจาน
ฟัน
ยายเอาตายอมยายแล้ว
โอ้โหเนี่ยคุณยายเนี่ยเอาแบบนี้เลยนะอู้ยายนะ โอ้โหนะฮะ ยายเคยย้อมมาบ่อยไหมเนี่ย เยอะ เคยย้อมบ่อยไหม
นี่ยาย น้องเขาย้อมบ่อยแหละ แต่ยายไม่เคยย้อม
ไม่ ยายย้อมให้เขาน่ะ
จ้ะ
ยายทำบ่อยไหม เพิ่งครั้งแรก
ทำบ่อยแหละ
ทำบ่อย อ๋อ มันมืออาชีพเลยเนาะ
จ้ะ
ถ้าฝันแบบนี้เป็นยังไงยาย
นั่นแหละว่า
เป็นเลขอะไร
ยังไงวะ เหยียบข้อ ข้อ
เหยียบ
ข้อกับข้าวเก้าวะ
คอก็เก้า เอาขาเหยียบ ขาซ้ายหรือขาขวา
925 มั้ง
ขาก็เจิงเนาะ เจิง ภาษาเขมร เจิง
ก็เจ็ด
เจิงก็เจ็ด เก้า 79 เจิงก็เจ็ด เหยียบ
จ้ะ
เหยียบทั้งสองขาเลยบ่
ข้างเดียว
ข้างเดียวก็เจ็ดตัวเดียว
จ้ะ
เหยียบคอ 97 เหยียบเจิง
<laughs> เหยียบ โยจึงเหยียบข้า กากีตานะ บ้านมาเธอเธอไอ้แก เจ้า มันงับห้อยวะเนาะ กีตา มันงับเต้ เธอ เว้ยมันโจลเต้กีตา
หลานอายุกี่ปีนะหลานนะ ที่
ประมาณ 2 ปีมั้ง
2 ปีบ่
มันยังเล็กๆ แต่นี่มันเป็นสาวแล้วเนาะหลาน
โอ้ แต่ก่อนฝันยังเล็กอยู่
จ้ะ ฝันยังเล็กอยู่ แต่นี่เป็นสาวแล้ว อายุ 20 แล้วมั้งนาง เขาแก่
แต่ตอน
เสื้อผ้ามันออก
อ๋อ
อ้าว วี <laughs> ยายยัง วียังแม่นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ ครับ นี่มาดูยายเนี่ย ยาย
นี่กินข้าวหรือบ่
อ๋อ นี่ ข้าวก็กินอย่างนี้เนี่ย
จ้ะ กินนี่พากันกินเคี่ยข้าว
พากันกินข้าวแล้วก็ย้อมผมด้วย
จ้ะ
โอ้ ยายนี่
จะคุยกันเลย
มี
นี่ขนม
มีความสุข มีทั้งขนม
อ่านเอาเบิ่งนะจ้ะ
ครับ ถ้าฝันอย่างนี้
จริงๆ ก็ 29 92 เลยเนาะ
จ้ะ
นั่น แกให้แล้ว บอกเขา
บอกเลยบ่ 92 29 ทำไมว่าสอง
29 วะ
ทำไมว่า 29
เออ ก็เหยียบเนาะ
ข้อนี้ ข้อนี้
คอนี่เก้า
ข้อก็เก้าอะเนาะ
ข้อก็เก้า
เจิงกับเจ็ดบ่
อันนี้ผมมาคิด
คิดอะไร คิดขาบ่
เออ
คิดเอาที่เขา
โอ้ เขาคิดเอา
บีบคอแล้วเนาะ
เขาบีบคอด้วยบ่
บีบนี่
ใช้มือบีบสอง
ไม่ได้บีบ แต่เหยียบเฉยๆ
เหยียบนั่นแหละ คอก็เก้า เออ ถูก
ก็มองไปเห็นเขาว่าทำอะไร ว่า ทีนี้เขาก็ลุกขึ้น เขาก็เอาผ้าขาวม้านุ่งเนาะ เขานุ่งผ้าขาวม้าสิ
ใส่กางเกง
จ้ะ เขาไม่ได้ใส่กางเกงใส่อะไรเขา อันนี้ผ้าขาวม้าเนาะ เขานุ่งผ้าขาวม้าลุกขึ้นมา ก้อยก็ไปผลักเขา ผลักทั้งสองมือเขาก็ล้ม ทีนี้ก็เอาขาเหยียบจ้ะ
ผลักสองมือด้วย ผลักสองมือ อ๋อ เลยเอาขาเหยียบ
จ้ะ นี่ว่าจะแก 925
ฮะ เขียนให้หน่อยยาย 925 หรือเปล่า นะ เขียนอัน 925 ไว้ก่อน อ่ะ 925 หรือ
มันไม่แก้ยากหรอก
เออ 97
แหละ ผมไม่เอาอะไรหรอก 29 92 ผม
โอ้ ยายก็ได้ 92 29
นั่นแหละ ผมแก้เลขเขานี่แหละ
ถ้าสองตัวล่ะ
เพราะว่าฝันแม่นจริงๆ นะเขาน่ะ
แต่ว่าใจก็เจ็ดเนาะ
เจ็ด
74 เนาะ
โอ้ย มันจะมี
79 บ่ เหยียบขา 74 ได้ไง โอ้ย
ก็ 7 7
แล้วแต่คุณยายชอบ
74 จอยก็ 7
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
จ้า
อ๋อ ภาษาเขมรเนาะ
ภาษาเขมร
อ่ะ ภาษาเขมรยายว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
จอย 74 นะ
<laughs> อย่าพูดดัง
พูดดัง
นี่แก้ คุณเอ้ย นี่ฝันแบบนี้ อันนี้ 97
จ้ะ
แล้วก็ 74
74
อ๋อ 74 เลขคุณยาย วันที่ด้วยยาย เล็กๆ เขียนเล็กๆ ให้หน่อย วันที่ 1 เนาะ
แล้วแต่ดวงเด้อ
1/6/66 นะยาย สั้นๆ 1 แล้วก็ขีด
เขียน
1 เลยก็ได้ 1 แล้วก็ขีด
ขีด
ขีดยาวๆ มาก็ทับนะ ทับเนี่ย
ทับ
ทับ 6 ทับ 6 แล้วก็ทับ 66 เดือน 6
ทับ 66
66 เดือน 6
อย่างนี้ก็ได้วันที่ 1
ได้ ได้ จ้ะ เคยฝันแบบนี้ไหมนี่
ไม่เคย เคยฝันแต่ก่อนก็ฝันแต่ผลัก เอาฝันแต่
โอ้ ฝันนั่นคือมาทำกับยาย
จ้ะ ตอนนั้นก็
เขาออกเลขอะไรนะ ออกเลขอายุบ่ตอนนั้น
ตอนนั้นออกอันนี้เลขท้ายสามตัวตั้งสี่ตัวเลย
โอ้
ข้างหลังข้างหน้าหมด
นี่มาดูซิวๆ นี่แหละ
ครับ ก็ฝันนานหรือยังเนี่ย
อันนี้ฝัน 5-6 วันแล้ว
เอ๊ะ แล้วตาก็อายุ 70 แล้วเนาะ
จ้ะ
70 หรือ
70 แล้ว
70 อ๋อ มันก็ไม่น่าจะ
ย่าง 71 หรือว่า
อ๋อ ตอนนั้นฝันว่าตาตายหรือยัง
ตายแล้ว
ฝันว่าผีตามาบ่
จ้ะ
ตายังเป็นผีอยู่บ่
ตอนผลัก ตอนถีบจากเตียงนะ
ไม่ ตอนนี้ฝันว่า
อันนี้ก็ฝัน
ฝันว่าตายเหมือนกัน
ตาย
ยายไม่กลัวบ่
ตอนนั้นเองเนาะ ฝัน 2-3 วันเอง
เอ้ย ยายไม่กลัวบ่ กลัวผีตา
ไม่ได้กลัว
โอ้
แต่ก่อนเดินเนาะ ก็นอนอยู่ก็นี่ก็เดินมา ทำอะไร ก็ดูไปเห็นเขาแกงกางเกง แกชุดหลานออกหมดเลย ทีนี้ก็เขาว่า เขาก็ลุกขึ้นเนาะ ลุกขึ้นเขาก็เอาผ้าขาวม้าใส่ เขานุ่ง นุ่งก็ยายก็ไปผลักทั้งสองมือ
ผลักสองมือนี่เนี่ย
จ้ะ
แกอยาก
ไปผลักเขาแล้วก็เขาล้มลงก็เหยียบคอเลย
เหยียบคอเลย
ขานี่เหยียบ
ใช้กระทะเหยียบด้วยไหมเนี่ย
จ้ะ
ก็ 25 เลย
เหยียบแล้วก็เขาว่า ยอมแล้ว ยอมแล้ว เขาว่าทำก็ไม่เข้าหรอก เขาว่างี้
ยอมแล้ว ยอมแล้ว
มันตายแล้ววะ นั่นมันก็นอนอยู่หลานนะ
หลานนะ หลานไม่ร้อง
ไม่ร้องไม่อะไร มันนอนอยู่เฉย
จ้ะ อ่ะ ก็ตี
ใคร 25 นี่นะ
ทำไมตี 25 อ๋อ 925
จ้ะ
อ่ะ ตี 925 อ่ะ แล้วแต่นะครับเนาะ แต่ 79 นี่ ถ้ายายชอบจริงเลขไหน จ้ะ 79 บ่นี่ ชอบจริงๆ 79 เจือง
เจืองก็ 7 ว่า
เจียนก้อเนี่ย แล้วแต่เนาะ แล้วก็
จ้ะ
ได้เนาะ คุณยายเนาะ คุณตานะมาให้เข้าฝันบ่อยแท้
อีกแล้ว
ตามาอีกแล้วครับท่าน
ความฝัน
ความฝันเนาะยายเนาะ
ตอนฝัน แต่ก่อนก็บอกแล้วเนาะ เขียนไปแล้วเนาะ บอกอะไร ฝันว่าอะไรตอนนั้น
จำไม่ได้แล้วยาย ต้องดูคลิปเก่า
ตอนอันต่องวดนะ
จ้ะ
อ๋อ ขุดบ่อ
โอ้ ขุดบ่อ เออ ใช่
บ่อเก่า บ่อเก่ามันใหญ่ แล้วก็ยายเอาเสียมลงไปขุดเนาะ ตรงกลาง
เออ เป็นเลขอะไรเนาะ ตัวก่อนเนาะ ขุดบ่อจะ 9
9 90 แล้ว 9 อะไรวะ
ขุดบ่อ
98 เนาะ นั่นก็ 80 90 วะ ตอนนั้น มันออกอะไรตอนนั้น 18 บ่หรืออะไร
บอกไปทางไหนจ้อง
ฮะ
เห็นแล้วผู้มาบอกไปทางไหนจ้อง
แน่นะ วังใกล้ๆ นะ แม่โดน นัวโดนนี่ละนะ
ฮะ
กับออก 80 บ่หรืออะไร
ไหน
ชุดเก่า
วังล่างใกล้ๆ นะ 99
99 แล้วก็อะไรนะ
90 03
เออ